เอ่อเหตุการณ์ที่มันเกี่ยวข้องกับน้ำท่วมแล้วบังเอิญเมื่อคืนนี้เราก็เพิ่งเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปจำได้ไหมฮะว่ามีพี่ๆกลุ่มหนึ่งเขาตกปลาอยู่ตรงบริเวณประตูน้ำสามเรือนที่บางประหันพระนครศรีอยุธยาแล้วเป็นจุดที่ช่วงนี้น้ำมันท่วมระหว่างที่พี่ๆพวกนี้กำลังตกปลาเขาก็บอกว่ามีนักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยพายเรือมาพอดีซึ่งชาวบ้านก็เลยตะโกนบอกพวกนักการเมืองท้องถิ่นบอกเอ้ยช่วยมาดูตรงนี้หน่อยแถวนี้น้ำมันท่วมอยู่ๆนักการเมืองท้องถิ่นให้กล้วย จำได้ใช่ไหมฮะมันมีเสียงเนี่ยตอนที่เขาตะโกนถามพวกนักการเมืองท้องถิ่นซึ่งกำลังพายเรือมาส่วนกลุ่มชาวบ้านกำลังตกปลาอ่ะฟังเสียงตอนคุยกันนิดนึงฮะ
ใครไม่ให้ใคร
ชอบอ่ะ ชอบสด
เฮ้ยเบ็ดเบ็ดให้ดีนะระวังเขาจะไปเกี่ยวเบ็ดเขานะเฮ้ย
ชอบอ่ะ
ระวังเบ็ดเด้อระวังสายเบ็ด
เออเออเออบอกแล้ว กูไม่รู้ที่แม่ ประมงเนี่ย
เฮ้ยระวังเบ็ดเบ็ด
อะไร ใครใคร
ก็ถามว่าจะมาจากไหนแล้วทำไมต้องให้ทำไมต้องโวยวายนี่ชาวบ้าน ก็จะถามไงจะบอกว่าปัญหาน้ำท่วมเนี่ย ก็ทำไมไม่ไปตรวจทางใต้สะพานมั่งมันล้นน่ะปิดกั้นน่ะแล้วทำไมไม่พูดดีๆอ่ะมีใครพูดไม่ดีบ้าง มีใครพูดไม่ดีบ้างตรงเนี้ย แน่ลงมาเลยลูกใหญ่โดดน้ำลงมาเลย
หลังจากนั้นเหมือนเรือนักการเมืองท้องถิ่นก็คือสอทอแกก็พายออกไปไม่เกินสามสิบนาทีสอทอมากับพวกแล้วก็เกิดคลิปตะลุมบอลกันเกิดขึ้นลองดูตะลุมบอลกันเลยนะฮะอ้าวอย่างรวดเร็วฮะ ชาวลิตเนี่ยแกเป็นคนเจ็บคุณผู้ชมฮะผมทวนสั้นๆแล้วกันแล้วก็มีคนเจ็บอีกคนหนึ่งชื่อว่าอมรินทร์อมรินทร์เองเนี่ยโดนกระชากสร้อยสองคนนี้เมื่อคืนนี้เราได้คุยกับชาวลิตเรียบร้อยแล้วชาวลิตเองก็เล่าให้ทางอมรินทร์ทีวีฟังเนี่ยนะบอกเฮ้ยทำไมอ่ะคุยดีๆเราถามคุณอยู่ๆบรรดาพวกสอทอให้กล้วยแล้วก็ไปตามลูกน้องมายำผมวันนี้เราไปเจอกับอมรินทร์อมรินทร์เนี่ยเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ลูกน้องสอทอไปกระชากไปกระชากสร้อยเขาปรากฏว่าอมรินทร์บอกว่าจริงๆก็เป็นไปตามคลิปเลยฮะคุณอมรินทร์กำลังเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นก็ตะโกนถามบอกนายนายมาดูน้ำท่วมตรงบริเวณนี้หน่อยปรากฏว่าคนในเรือเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าพวกมึงเป็นกล้วยอะไร ตัวเองก็โมโหดิฮะก็ตะโกนด่ากลับไปเหมือนกันสี่สิบนาทีกลุ่มสอทอมาพร้อมกับพวกแล้วก็เป็นไปตามภาพ ที่สำคัญก็คือเหตุการณ์นี้คุณอมรินทร์ก็ยอมรับเนี่ยนะฮะบอกว่าณตอนที่เกิดเรื่อง เห็นบอกว่าบางครั้งเนี่ยชาวบ้านเขาก็รู้สึกไม่พอใจสธเพราะเนื่องจากว่าตัวสธเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเคยพูดทำนองว่าพวกมึงไม่เลือกกูทำไมกูต้องฟังมึง เดี๋ยวผมขออนุญาตแก้ไขนิดนึงคืออมรินทร์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะฮะและเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดส่วนคนโดนกระชากสร้อยต้องขอโทษทีไม่ใช่อมรินทร์แต่เป็นชาวลิตซึ่งถามว่าอมรินทร์ก็เห็นเหตุการณ์นี้ไหมอมรินทร์บอกเห็นก็ยังแปลกใจว่าเฮ้ยทำไมเขาไปขนพวกมาแล้วมาทำร้ายชาวบ้านลองฟังเสียงอมรินทร์ดูก่อนฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะครับ คือก็นั่งตกปลากันนะครับกับเพื่อนๆนั่งคุยกันอยู่พอดีพอดีมีเห็นเห็นเรือมาครับสองลำ ในใจก็คิดว่าเป็นนายอำเภอมาแจกของ ก็เลยตะโกนไปว่านายครับนายครับมาดูน้ำท่วมแถวนี้หน่อยครับ เงินก็เรือก็วิ่งมากลับมา
เป็นไปตามที่บอกแล้วก็มีการด่ากันแล้วก็ตีกันส่วนคุณชวลิตฮะตัดภาพไปที่คุณชวลิตมั่นมากวันนี้เจ้าตัวเปิดใจกับเราอีกครั้งหนึ่งที่เห็นว่าหัวแตกเนี่ยนะฮะก็เห็นบอกว่าไม่รู้ตอนชุลมุนเนี่ยอยู่มันเหมือนกับโดนอะไรฟาดแล้วก็บอกว่ามีลูกน้องของสธเนี่ยเข้ามาล็อกตัวด้วยสุดท้ายจากเหตุการณ์เมื่อคืนนี้ที่อลหม่านเคลียร์ใจจบแล้วนะฮะ เจ้าตัวบอกว่าผมเนี่ยเย็บไปสองเข็มแล้วก็ต้องไปเปลี่ยนสร้อยคอทองคำเนี่ยสามบาทเพราะลูกน้องสธกระชากจนกระทั่งขาด โดยเขาให้ค่าเปลี่ยนเส้นมาหมดแล้ว ห้าพัน นี่ไม่ติดใจอะไรแล้วสำหรับสธท่านนี้ จบฮะ ไหนฟังเสียงทางด้านคุณชวลิตหน่อย
กี่คน
หลายคนสองสามคนน่ะแต่เราไม่รู้อ่ะเราไม่เห็นมันมืดแล้ว
จังหวะที่เขาเดินเข้ามาเขาพูดอะไรกับเราก่อนไหมหรือเขาเดินมาใส่
ไม่เราไม่เกี่ยวเขาไม่ได้พูดกับเราครับ ผมแค่ไปกัน
แล้วกันยังไงถึงหันมาใส่พี่ได้
ไม่จังหวะนั้นเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
เราโดนอะไรพี่
ไม่รู้ไม่รู้โดนที่หัวครับ แล้ว
ผู้ชมฮะล่าสุดนะครับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้คุยกับทางด้านของสธท่านนี้ก็คือสธวิรัตสธวิรัตให้ข้อมูลกับเรามานะฮะเป็นทางโทรศัพท์ยืนยันว่าเบื้องต้นพายเรือมาจริงเปิดคลิปตอนพายเรือมาหน่อยฮะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยอยู่ๆพวกเนี้ยก็คือพวกพี่ชวลิตไปกวักมือเรียกแล้วก็บอกทำนองว่าคนขับเรือมานี่หน่อยเข้ามาหาหน่อยสิตัวเองก็ยอมรับก็เลยตะโกนกลับไปว่ามึงจะเรียกทำไมเรียกทำกล้วยอะไรนี่สธพูดนะฮะหลังจากนั้นพอกลับมาผมก็เลยเอาลูกน้องเนี่ยมาเพื่อจะปรับความเข้าใจกันภาพที่ตะลุมบอลที่เกิดขึ้นตอนแรกเนี่ยคุยกันดีแล้วชาวริตกับอมรินทร์เนี่ยเข้าใจพวกผมอยู่ๆก็เหมือนกับว่าอีกฝั่งหนึ่งก็คือพวกพี่ชาวลิตยุแย่กันจนลูกน้องผมก็ฟิวขาดแล้วก็เกิดการตีกันเกิดขึ้น ยอมรับนะฮะว่าก่อนหน้านี้ผมเนี่ยก็คือสอทอไม่ได้ถูกกับทางอมรินทร์สักเท่าไหร่ถ้าเปิดภาพพี่อมรินทร์ขึ้นมาให้ดูหน้าอีกรอบหนึ่งเนี่ยนะฮะเนื่องจากก่อนหน้านี้พ่อของอมรินทร์เคยมาต่อว่าผมเราก็เลยไม่ค่อยถูกกันแล้วพอผมไปปฏิบัติงานผมไปตรวจน้ำท่วมอยู่ๆก็เหมือนกับอ่ะกวักมือเรียกแล้วบอกเฮ้ยเฮ้ยมานี่หน่อย ทางด้านสอทอก็เลยฟิวขาดลองฟังเสียงท่านสอทอดูหน่อยนะฮะ
กินเหล้ากัน ผมก็ไม่รู้หรอกเขามาโวยวายโวยวายเรือคำแรกลำแรกยังไงอะไรเงี้ยพอผมไปถึงมันก็กวักมือเรียกไง
ครับ
ว่าเฮ้ยไอ้คนขับเรือมานี่ก่อน มาเข้ามาหาก็เดะอะไรเงี้ย และคนผมก็ไม่ค่อยลงกับเขาด้วย คนคนเนี้ยผมก็บอกว่าเฮ้ย จะมึง มึงจะเรียกทำไมเรียกทำไมอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าเราไม่ไม่ชอบกันอยู่อ่ะเคยมีปัญหากันอยู่นานแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อเขาอยู่อะไรนั่น
อืม ครับ ครับ
อ้าวเพราะฉะนั้นท่านสอทอก็ชี้แจงลูกน้องคุมอารมณ์ไม่อยู่ก็เลยเกิดเรื่องอ่ะเคลียร์กันแล้วนะฮะจบฮะเพราะฉะนั้นค่ากระชากสร้อยกับทำศีรษะแตก ห้าพัน ครับคุณผู้ชมฮะ
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin ทีวี Amarin ทีวี.